แล้วเห็นละโอ้ยโคโลอยู่บ้านนี้
<laughs> นี่นี่นี่
มันอยู่ตามหลืบหินนะปลานี่
อ๋อ โอ้ยมีบ่
โอ้ยอยู่นี่ก็มี
ฮะฮะ เนาะอ๋อตัวกินอยู่นี่นี่
น่ากระดูกชีวิต
ขี้มันนะขี้เสือนะ
นะอาเจ้ยบอนที่สองอ่ะ
โง่จะตัวโมเมนต์โง่ใหญ่ดอกโง่ประมาณน้องหนึ่งเอาตักทายสบายดีหมู่เพื่อนหมดทุกคนวันนี้เราจะมีกิจกรรมเฮ็ดอีกแล้วมีเราจะไปสะปลาสะปลาตามอ่างตามเอิมตัวห้วยที่ใกล้บอนที่เราพักนี่แหละเพราะว่าปลาส่วนหลายมันจะเป็นปลาปลาคอกังมักอยู่ตามเอิกอ่างแบบนี้นะเพราะว่าน้ำขัดว่างน้ำแห้งเพราะนั้นบ่อนเราพักอะที่เราพักบ่อนเราพักเช้าบ่อนเรานอนคืนนี้นี่ว่างนี่ก็ปลาหลายปลาคอกังบอนนี่เราก็สิชะว่างว่างนี้ก่อนเดี๋ยวสิเลาะขึ้นไปพูด
โอ้ยอย่าลกนะใหญ่ดิ
ให้หัวหน้าเราเป็นคนชะ
แล้ววันนี้เริ่มซาปลาเลยนะวันนี้
ชะก่อนเนาะ เป็นชะบ่
อ่ะมัน
ชะอย่างไปโต้ง
อ่ะสวิง
โต้งนะให้ปลาออกนี่
เอาแต่ปลาซิวเลย
ปลาน้อยก็ลายเป็นกันชะทีมงานสามัคคีเวลาลงว่างเก่าวะคือน้ำมันเต็มคือนี่ปลาซิวขึ้นมาทำน้ำนะ
ได้ละ
ชอดดีอ่างถึงอ่างแสนนอกคือสองอ่างชอดดีใช่ไหมจุดนี้จะก้อนจะจองสิ่งเดียวให้มันชนหลายแห้ง
จะมีปลาอยู่ไหม
อืมตัวใหญ่นะปลาซิวเนาะของหาเสียมาใส่ปลา
มีหลายเติบอะเนาะ
โอ้ลายอยู่ได้ปลาซิวได้
หลายดอกนี่ก็ได้หลายแล้วนะ
หลายเติบเด้
เออมีปลาโน
นี่ปลานี่ตัวใหญ่สองตัวเลยประกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยโคโลอยู่บ้านนี่มันอยู่ตามหลืบหินนะปลานี่
อ๋อ โอ้ยมีบ่
โอ้ยอยู่นี่ก็มี
ฮะฮะ
โอ้ย
เออเด็ดเด็ดฮะ
บัดนี้เฮาก็สิงมเด้
งอมงอมงอมเอาขึ้นมาดู
โอ้ว่าแล้วมันห่างในอ่างแนวนี้เนาะ
นี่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 
โอ้มันเป็นหลืบหินเนาะอะไรกันมันอยู่หัน
โอ้ปลามักอยู่ในนี้นะปลาปลากัง
โอ้มีขี้หินพร้อมนั่นแหละมันยังอยู่นะ
ฮ่าฮ่า
มันชนพี่หิน
อืม
โอ้จับง่ายกับชาย
โอ้ตัวใหญ่เนาะปลากังกะ
อืม
ตั้งตัวใหญ่
มันปลาซิวนี่ก็มันก็หลายตัว
น้ำเถอะไล่มากเลยละ
ตามไรคือ
ก็ตัวเดียวดิบ่
ๆนะเอา
ฮะโอ้ตัวเดียวบ่
โอ้อยู่นี่ตามโตแล้วปลากัง
ตั้งตามตัวไปที่
โอ้ยไหลมาคือเก่า
โอ้ไหลลงพี่มันเลย
โอ้ย
สะตักขึ้นดิบ่มันน้ำลายได้ตักขึ้นอีกคู่หนึงได้เลยง่ายอยู่เนาะปะกองนี่ปลากังอยู่ในนี้เนาะ
ไง
น้ำแห้งกระโดดดอก
ส่งโต
โอ้ไปแล้วไปแล้วเอ้า
โอ้ โอ้โอ้โอ้ได้อยู่ตัวนึงมีแต่ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ตั้งไว้นะ
โอ้ได้อยู่เลย
โอ้ได้ลายล่ะ
ขึ้นเฮาน้ำคู่ที่เฮาซะ
อืม
ลายลายเติบหรือป่า
ซิวได้ลายเติมนะ
นี่ ปลากักนี่อยู่ตีนนี่ชนตีนตัวนี้
มันเป็นหลืบหินได้หามีได้อยู่หันนะแม่นบอก
มีลือผิดหรือมีได้ประกัน
แนว
ก็
โอ้ปลาซิวนะบุรุหัวสลอนอยู่นะนี่นะ
มาพี่เถอะไปทางนี้มาตัก
แม่นเลยได้โอ
เออประกัน้
ได้ปลากังพร้อม
ได้อีกเลยพี่น้อง
อ้าวโอ้ได้ลายเติบเลยได้
ถือว่าเพราะมัน
ลายลายชมพูนี่
ถ้าเอาอีกต่อ
หมดแล้วบ่
อืม
กอบเอาอยู่หมดอีกเทื่อนี้
เนี่ย
หมดแล้วบ่กูถามกะ
ปลาอะไร
ผลงานที่
บ่เห็นปลาหน่อย
เฮาสะน้องที่ชองใกล้กันนี่แหละว่าเห็นป่าน่าจะมีอยู่
โอ้
ไปถึงนี้น้ำลายเลยนะเออไปชิวไปชิวอ้อเลยพวกอ้อเลยบัดนี้
ไอ้ตัวน้องนี่นะ
สามตัว
ไอ้
นะ
ได้ได้ยัง
สามตัว
นี่
อยู่ยังอยู่
ฮะยังอยู่บ่
นี่ตัวนึง
ได้ได้อ่ะโอ้พอครัวเฮาเก่งนะจับปลาก็ได้
เอาขึ้นทึ่งนู้นนะน้องนี่น้องมีฮอดสี่ตัวน้องนั้นเป็นชิปถือว่าปลานี่สุดยอด
อัน
อันตอนนี้เฮาก็สะแล้วส่งน้องแล้ววันนี้เฮาสิสะเลาะขึ้นเทิงพู้นแหละ
มีหยังโอ้มีหยังขำไว้นี่
เย่เบิ่งไปเลยนะ
เยี่ยเบิ่งก้อนตีใหญ่เนาะ
โอ้คนตีใหญ่ก็มีบ่นี่นะ
มี
โอ
เพื่อ้คำไว้ได้
อืมมีหยังขำไว้นี่
ไม่
นี่
ได้
คนตี
หินใครว่าใหม่ หินแหละนี่
น่าอ่านห้องหนึ่ง
ประมาณนี้นะ
แบบคนตีคนขเนินเลยนะ
เข้ามาแล้วเย็นนะทุกคน
แบบแบบปูนก่อรอดนี่เองคือคือคนเฮ็ดแต่บ่แม่น
โมเมนคนบ่
บ่ธรรมชาติสร้างขึ้นเอง
คักเลยมวยตัวนี้มีทั้งดำทั้งเหนือนี่
บ่นี่มันจะเป็นค้อนเลยนี่จะเป็น
ฮะ
โอ้ทั้งนี้คักอยู่
มันจะเป็นดำเลย
ทางต่อแล้วบัดนี้เขามาเบิ่งเห็นมันแปลกๆก็เลยเขามาเบิ่งนะ มันจะคือค้อนตีจังได้จังหนึ่งแหละตัวนี้นะคนมาก่อ
นี่ผ ผนังหลังถ้ำนี่ค้อนตีนี่ค้ำไว้ซื่อนี่เลยค้อนน้อยๆนี่ค้ำไว้คันนี้มีค้อนนี่มันสิกระลึบลงนี่
บ่มีค้อนกระโตเอาแหละทำไว้
บรรยากาศอยู่ในถ้ำก็ เย็นเย็นเอาตอนนี้เราก็ฮอดปลายห้วยฮอดด่านด่านเฮาที่กำลังจะไปพาพาไปเที่ยวโอ้ยเขานำก่อนแล้วเดี๋ยวเฮานำตำลังนี่ทีมงานเรากำลังเดินทางขึ้นไปก่อนก็จะรอ
เนี่ยมันคอยแตกออกเนาะ
เอาตอนนี้เราก็กำลังขึ้นด่านเพราะปลาเราก็พอแล้วเนาะพอกินแล้วเพราะว่าปลาเราก็
และหัวเต่า
นี่เต่าดิ
สะสมตามท้องน้องก็พอ
เต่า
นี่ครับละพาพี่น้องเลาะซุ่มเที่ยวด่านถึงมีน้ำอยู่เลยคนนี้
น้ำนี่เป็นแบบเขียวๆนะน้ำนี่
โอ้ยเข้าไปผู้ต่อ เดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศรอบๆ แดดก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ กี้มันมีแดดขึ้นมาดานนะแดดออก บรรยากาศรอบๆ โอ้ยยก ด่านนี่ กว้างให้คนด่านนี่ ด่านพอสมควรมันกว้างพอสมควร เดี๋ยวสิเฮาย่างไปเบิ่งว่าเขาเบิ่งอิหยังกันนะ นี่เขาเฮ็ดอิหยังบางอย่างตอนนั้น ฮัลโหล เจอกินโง่ทุกคน มีแต่พอดมันดอกนี่กินไหมไปเบิ่งกันนะ อืมมีแต่คนโง่ทุกคน นี่ ก็ดู เสือนะกินนี่ อืมก็ดูโหนเฮ้ยหอยตัวนี้ เสือกินเนี่ยทุกคน นี่นะ แก่ไปนะ อืม น่าจะเป็นโง่นะ แต่โง่ โง่ก็น่าจะเป็นคน โง่บ้าน มันดำมน แถวพระผู้พู้นแหละ เพราะมันลากมันนะ อืม ยังเหม็นข้าวอยู่ ยัง ยังข้าวยังเหม็นอยู่นะ นี่กินประมาณช่วง ห้าหกมื้อขึ้นหลังนี่นะ
งัวนี่ แต่ก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นงัวบ่หรือเป็น กวางนะน่าจะเป็นงัวแหละงัวประเภทงัวน้อยเบิ่งได้
อืม
แต่แขวมันนะ เสือเอามากิน
อืม โง่พอดีเนาะ นะอ๋อตัวกินอยู่นี่นี่ ขี้มันนะขี้เสือนะ
นะพาเจ้ยวันที่สองละ
โง่จะ ตัวโมเมนต์ โง่ใหญ่ดอกโง่ประมาณน้องหนึ่ง โง่นะ นี่เป็นโง่น้อย นี่พวกมันกินนี่
เสือเอามากินนี่คือ
กินนี่กินขี้เลยนี่
งัวน้อย
โอ้ พวกมันลากไปนะ ພວກເສືອກິນງົວ
เสือนี่น่าจะกินประมาณวางสองอาทิตย์ หรือว่าอาทิตย์กว่าๆเนาะ อาทิตย์กว่าๆว่าเฮาว่ารอบก่อนนี่ยังยังยังบ่เห็นนะว่า
โอ้งูปานใด ดุดุคาง
เพราะว่าอาทิตย์ก่อนทุกคนก็ขึ้นมานี่แต่บ่แต่
เสือนี่น่าจะแม่น
อัน
น่าจะประมาณมีสองตัว
สองอาทิตย์ก่อนนะทุกคนก็มานี่แต่ว่าบ่บ่เห็นอันเสือกินหอยเสือกินงัว
ไปไปนำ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 
นำเบิ่ง
นำเบิ่งมาจิ
เอ้าตาพานเฮานำหน้านำกะ
นำเบิ่งว่ามัน
น่าจะมีสองตัวตัวหนึง
มันอยู่ไสมันไปทางใด
ตัวหนึงน่าจะลากไปทางนี้นี่ รอยมัน
นำหาเสือนะบัดนี้
ตัวหนึงมี ลากไปพุ่น อ่ะเฮาจะไปนำ รอยรอยที่มันลากมันไปทางใดนะ
เอา
อืม ตอนนี้ก็ นายพรานเฮานำหน้านำห้อยชื่อว่า ไปทางใดนะ
เฮาเมื่อยนำนะ แต่มาแล้ว ร่องรอยมัน ร่องรอยมันขาดไป
เสือมักอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ ตามด่านตามนี้
ว่ามันเป็นดินดานก็เลย เข้าบ่สามารถ
โอ้อากาศดีทุกคนเลย ลมวอยวอย แต่แดดก็ร้อนลมก็พัด แดดก็ร้อนก็ยาก ถือว่าคุ้ม กับบรรยากาศที่ขึ้นมานะ นี่ก็เฮาหาปลาเลาะขึ้นมา มาพบพ้อ ถือว่าสวยงามดี เอา ตอนนี้ก็นายพรานเพิ่นว่า เซานำแล้วเพราะว่าเฮานำ เฮานำรอยบ่ได้เพราะว่ามันเป็น ขี้หินทั้งหมดเลยนี่ เพราะมันแก้ไปทางใดมันหมดห้อย มีแต่เฮาเลาะชมเที่ยวธรรมชาติ เลาะด่าน พาทุกคนเบิ่ง โอ้บรรยากาศโคตรดี ลมเย็นเย็นทุกคนเลย อันนี้น่าจะแม่น จุด จุดกลางนะจะเป็นจุดสูงสุดของด่านนี่ ด่านนี่กว้างเลย งามงาม พูดนั้นจะเป็นทะเล ทะเลต้นไม้ บ่ นี่ก็ทีมงานเฮาเดินกับหัวหน้า ย้าขึ้นขึ้นจุดสูงสุดเนาะ ตอนนี้เฮาก็เดินทางกลับบอนครับที่พัก เฮากับปลาเฮาก็ได้หลายพอสมควรนะนี่เฮาก็ฮอดบอน บอนที่พักเฮา ที่เรียบร้อยที่เฮาไปสรุปปลาว่าจะได้น้อยหรือหลายนะ สรุปปลาเฮา เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ กลับบ้าน
ปลาเฮา
เดินทางกลับบ้านมื้อนี้
โอ้ย
อันนี้ปลาที่เฮาไปชะมา ได้ ได้หลายเติบอยู่
มีแต่ปลาตัวใหญ่เนาะพี่น้อง
ปลาปลาคอกักมันได้ ปลาซิวก็มี
ของเขาก็มี
มีมีให้ปลาโคโคเฮ็ดกิน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ กลับบ้าน
เป็นโหเลย
โอ้เห็นตลอด
เปื่อย
ครับมี
น้ำละลายสูตรน้ำมัน
น้ำนัวได้น้ำมันเลย เด้อทุกคนกินข้าวนำทีมงานกับหัวหน้า แซ่บบ่
ทานนำกันได้ทุกคน
แซ่บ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 
แซ่บดอกใส่สมุนไพรสุดยอด
อืม
สมุนไพรไว้ใจท่านประธาน
ปิ้งปลาเอา
บ่กินข้าวเลยมาเนาะ
กินก่อนเดินทาง เดินทางกลับบ้านส่วนเฮาบ่กินต้ม
ไม่เห็น
เอาน้ำต้มนี่
กะหล่ำมันกะหล่ำต้มมันกินปิ้ง
เป็นโหเลย
โอ้เห็นตลอด
เปื่อย
ครับมี
น้ำละลายสูตรน้ำมัน
น้ำนัวได้น้ำมันเลย ตอนนี้กับ ปิ้งปลาเฮาสุก เป็นที่เรียบร้อย
นี่แต่เจ้าลงทองเนาะตอนนี้
อืมอ่ะคว้าเอาเนี่ย ปิ้งปลาคอกัง อืม แซ่บ อ่าเจ้าที่เจ้าทางกินน้ำเลย
แล้วแต่จะบ้าไปให้เลยกินดี กินเองไหม เจ้าที่จะทานต้องไปหนังเขาละ
น้ำเจียว อืม หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็ปั่นของอยู่ของกินแล้วก็สิเดินทาง กลับบ้าน หลังจากเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็สิซอยจุ ค่าสิ่งที่เพิ่นคาดบ่ได้คือ
กลิ่นหอม
ตอนนี้ก็พ่อครัวเฮากำลังปั่น ปั่นปลา
อาหารเนาะ
ที่เฮาจะ มากินอยู่บ้าน ปลาที่เฮาสะมามื้อนี้ มีปลามีมีหนูก็มี ปลาย่างนะปั่นมื้อนี้นะ
โอ้งามมาใช่
หลายอยู่ นี่ก็เป็นของกินที่เฮาปั่น ปั่นเป็นที่เรียบร้อยนะที่เฮาจะมากินที่บ้าน ก็เลยจำนวนนี้กับ พวกปลาที่เฮาสะมาแหละ หลังจากเฮาปั่นของอยู่ของกินได้เฮาก็ได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่